สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีชื่อว่าน้ำมันปลานะคะ หรือว่า Fish Oil นะคะ น้ำมันปลาขนาด ห้าร้อย มิลลิกรัม บรรจุ ห้าสิบ แคปซูล ตรากิฟฟารีนนะคะ คุณพ่อคุณแม่หลายท่านคงจะรู้จัก และก็จะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วเนาะสำหรับน้ำมันปลากิฟฟารีนของเรา ตัวนี้จะเป็นเลขออ ย นะคะ แล้วก็มีฮาลาลด้วย มีวันเดือนปีที่ผลิต แล้วก็วันหมดอายุแสดงอย่างชัดเจนนะคะ ในหนึ่งแคปซูลจะมีน้ำมันปลาอยู่ที่ ห้าร้อย มิลลิกรัม ในน้ำมันปลาจะให้กรดไขมันจำเป็นกลุ่มโอเมก้าสาม ซึ่งประกอบด้วย ดี เอช เอ และก็ อี พี เอ นะคะ ซึ่งในหนึ่งแคปซูลเขาก็จะให้ อี พี เอ หกสิบ มิลลิกรัม แล้วก็ให้ D เอ่อ ให้ ดี เอช เอ หกสิบ มิลลิกรัม นะคะ แล้วก็ให้ อี พี เอ เก้าสิบ มิลลิกรัม กระปุกนี้บรรจุ ห้าสิบ แคปซูลนะคะ ราคา สองร้อย บาท ลักษณะเม็ดก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นแคปซูล แคปซูลเจลนะคะ ก็จะเป็นเม็ดใสๆแบบนี้ นิ่มๆ เม็ดเล็กทานง่ายค่ะ ตัวนี้ ขนาด ห้าร้อย มิลลิกรัม เหมาะสำหรับเด็กๆ ที่สามารถกลืนเม็ดยาเองได้แล้ว แต่ถ้าคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกที่ยังไม่สามารถกลืนเม็ดยาเองได้ก็แนะนำให้ตัดตรงปลาย แล้วก็บีบผสมกับนมให้ลูกทานก็ได้นะคะ ตัวนี้ ขนาดที่แนะนำสำหรับเด็กที่อายุประมาณ สามถึงสิบ ปี ก็แนะนำวันละ หนึ่ง แคปซูลนะคะ แต่ถ้า สิบ ปีขึ้นไป ก็แนะนำให้วันละ หนึ่งถึงสอง แคปซูลนะคะ คุณพ่อคุณแม่ท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ สั่งซื้อสองกระปุก สี่ร้อย บาท จัดส่งฟรี ถ้าซื้อหนึ่งกระปุกจะมีค่าส่ง ห้าสิบ บาท ก็จะรวมเป็น สองร้อยห้าสิบ บาท เพราะฉะนั้นแนะนำให้ซื้อสองกระปุกดีกว่านะคะ คุ้มกว่าเนาะ สี่ร้อย บาท ส่งฟรีมีปลายทางนะคะ